หน่อบักใหญ่ หน่อบักใหญ่พี่น้อง สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเดิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ่าวดำครับ
ตัดหน่อไม้กัน เสียดายต้มไว้แล้วกะมีเนาะเด้อเนาะ
แม่นครับ
บัดนี้มันสิบ่พอละ หน่อไม้ก็สิสูง สิไปต้มอ่อนๆ แล้วค่อยสิมาเคี่ยน เคี่ยนแล้วบัดนี้ค่อยสิเอาซุปไปขาย สิพาพี่น้องไปขายซุปหน่อไม้พุ้นละ แดดอ่อน ไปยามนี้บ่ไหวเนี่ยพี่น้อง บ่หมกนะค่ะ สิซุปหนอนนาง อันนี้ก็ฟันออกแล้วเนี่ย
หนอนนางไปเนาะ ไปซุปหน้างานแล้วตัว
แม่น
นี่ โอ้
เนาะ มึงดู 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 นี่ก่อน เคี่ยนนำกันเลยเด้อเนี่ยเด้อ
หมด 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 เริ่มขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้ว
หลายแท้
หลาย มาตัด มาตัด
อย่ามาเบิ่งหน่อนี่เถอะ
งามๆ เลย
งามงามพี่น้อง
โอ้ หมด
ให้มันออกได้นะเนาะบำ เอิ้นว่าหยัง
เอาแล้วเธอ เอาแล้ว เต็มแล้ว
อยู่ถึงคุณบ่
แม่น เอาเร็วๆ ไป
หน่อบักใหญ่ๆ พอคือยามฝนเลย เพิ่งดูผู้ใดพี่น้อง โอ้
นี่พี่น้อง
ผู้ใดดูเถอะ หนึ่ง ให้พี่น้องเบิ่งแน่
สองหน่อ สามหน่อ สี่หน่อ ก็หน่อใหญ่
หน่อใหญ่ เอาหน่อนี้กัน แล้วก็สิมาเมี้ยนดอก ดูนี่
เอารถมา
นี่ก็สิเอา
เอาเลย
เบิ่ง ก็สิฮอดยามฝนเนาะ พุ้นน่ะ ปูลูปีลี่อยู่
เด้
ถือกินฝนบ่ได้นี่น่ะ ฝนมาแบบ 2 เม็ดหนึ่งมื้อนั่นน่ะ อีหลี กำลังงาม โอ้ มันมีหน่อไม้อยู่บนนั้นบ่
แม่น เอาไว้กันพี่
เนาะ
เอาแล้วบ่
บ่ บ่เอา
ปกไว้พุ่น
บ่มีแนวกิน อีสันน่ะมันบ่มีแนวกินเด้ เงียบนะ
งาม เธอถามว่าจะออกเสียออกได้เบิดคือเก่า
โอ้ย หน่อใหญ่ หน่อใหญ่ มันขี้โกะ มันขี้โกะหลายหลายเด้ นี่ล่ะ เขาว่าเขาคิดยาก คิดยากอยู่ว่าเพิ่นจะออกไส เพิ่นก็โผล่ออกมาคือเก่าเด้พี่น้อง โอ้ ใหญ่เหลียวอยู่ดิ ดูพุ้นน่ะ โอ้ย หน่อไม้ตัวเนี่ย
แม่นบ่
อย่าแม่นหมดพุ้นน่ะ
กำลังออกมา
พี่น้อง เขาว่าถ้าเพิ่นจะออกไส แม่นหมดพร้อมเดียว อ้าว หน่อไม้หมดพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
ปกไว้
ตัดหน่อไม้สิต้มไว้ก่อน ค่อยเฮ็ดแนวอยู่แนวกินข้าวเช้านำกันพี่น้อง สวยแน่ละ แต่ว่าก็ยังบ่หิว
ไป
เอาบ่มาหน่อย
เอาบ่
เบิ่งว่ามันสิเคี่ยนได้บ่
เอาไปก่อนเถอะ
เคี่ยนได้อยู่เด้ เคี่ยนบ่ได้เฮาก็ฟักเอานำแน่จ้ะ ที่มันเคี่ยนบ่ได้ นี่จะเอาไว้
เอาไปก่อนเถอะ
แต่ว่ามันก็พอกระเทินนะมัน
สิเอาครับ
มันสิเอา นอนเดี๋ยวก็เดี๋ยวอิ่ม น้อยซุมันเป็นไงอีก หัวปุลูปิลีอยู่ โอ้ ลองไปเบิ่งยามเบิ่งสองสามก่อนั่นดูบ่มีบ่ สองก่อ
เกิดหลายอยู่
ได้น้ำมันน่ะเนาะ เกิดหลายอยู่เด้พี่น้อง ติปุติปิอยู่ อุ๊ย บ่มีน้ำ รอฝนอีกนิดเด้อลูกเด้อ จะฮอดยามฝนละ
แม่น
นอนหนึ่งอยู่เถิงจ้ะ
หน่อไม้เกิดเทิงก่อน
โอ้ เกิดเป็นว่าบุญอะเต็มบ่ มันสูง
ไปครับ
เพิ่นเอาลงคลิปแฮงเกิดเป็นร้อยเนาะ เหง้าเดียวมันหาอยู่ต้นบ่มี ออกอยู่เทิงอันนั้นหมด พี่น้องดูได้หน่อไม้ตั้งหลายค่ะพุ้นน่ะ เต็มกอเลย อันนี้จะไปต้มพอกระเทิน ต้มพอกระเทิน แล้วเอาก็ไปเลือกมาเคี่ยนเนาะ เคี่ยนแล้วเขาค่อยมาต้มอีกรอบนึงเอา มันสิง่ายกว่า ต้มไปเลย ให้เพิ่นอ่อนซื่อๆ แล้วค่อยต้ม คันต้มจืดเลยมันบ่ไหวแก๊ส ต้มไปโลดจังซี่ค่ะ แล้วค่อยมาสับเคี่ยน โอ้ คันฟักหน่อไม้ส้มก็ได้หลายขวดอยู่ดินี่ เดี๋ยวไปเอาซุมนั้นมาเคี่ยนถ่าเฮาบัดพี่น้อง เนี่ยเคี่ยนเฮาเหลือปะ
เหลืออยู่
หรือเฮาจะเอาเข็มเลย
มันมีเคี่ยนอยู่
เกิดเป็นสุดเป็นสุดอยู่เด้อ ต้มพอเพิ่นอ่อนๆ นะค่ะ แล้วก็มาปอก ปอกอันนี้ ปอกหยังก็ ปอกแล้วค่อยแปะนั่นไหม ไปต้มไหมเอา ก็จืดเร็ว เอา
เอาละต้มละ
แกงหน่อเดียวอิ่มจังว่าพันเนี่ย สิเคียนซุ้มนั่นหาเนาะ
แม่น
ซุ้มเราตัดไปมื้อนั้นกับหน่อไม้ไผ่ป่านำ
ซุ้มซาซุ้มไปต้ม
ซุ้มหน่อใหญ่ๆ ซุ้มนี่เขาก็ค่อยเอามาออใส่กันอีก
ได้ครับ
เนี่ย อันนี้เอาไปต้มนะค่ะ เดี๋ยวเขาก็มาเคี่ยนอีกตื้มกัน ต้มไว้มื้อนั้นนำเนี่ยค่ะ เฮ็ดหยังกินก็ได้ปะเนี่ยพี่น้อง คันเอาต้มแล้วน่ะหน่อไม้อันนี้ค่ะ เทิงหน่อไม้ป่าที่เขาไปหามาอีกเนาะ ส่วนหน่อกระสะน่ะบำ เดี๋ยวเขาเอาไปต้มแล้วเขาก็อุ่นไปนำ เธอว่าปะ
ใส่ถุง
ซ่อมงามๆ เป็นถุงเป็นถุงไป เพิ่นก็คิดอยากอยู่เด้ หน่อไม้ยามนี้ก็ยังบ่ถือว่าหลายเด้อค่ะ ยังบ่แม่นยามหน่อไม้ ยังเป็นอันหยังก็ ยามหน่อไม้อึดอยู่ นี่ซุมนี้เขาก็ปอกไว้ เคี่ยนล้อกับซุมนั้นก็ได้ค่ะ ที่เขาต้มไว้มื้อนั้น ก็สิไปล้างแล้วค่อยสิเคี่ยน มันขน ซุมนอนมีขน คันเอาเฮ็ดยาวมันก็ขายยาก แล้วเอาไปซุปก็ได้แซ่บอยู่ แต่ว่ามันเป็นเกี้ยวมันก็คือได้หน่อยเนาะ อ่อนหลายก็ได้ สู่เฮาอันหยังก็ เฮาสับเที่ยวนั้นเห็นบ่ เฮาสับเป็นหน่อดิบ แต่ว่าสีมันบ่ได้ คันเฮาสับเลยน่ะสีบ่ได้ พี่น้องกินได้แล้วเด้อเนี่ย บ่ขมเด้อเนี่ย เดี๋ยวเอาตะน้อยมาปอก เพราะมันค่อยเคี่ยนง่ายเนาะ นี่น้อยเขาก็เอาไปขายเป็นหน่อเลย เฮ็ดเป็นถุงถุงถุง ถุงละ 30 30 กับหน่อไม้กระสะผสมกัน อ่อนดีนี่ อ่อนอยู่มือจ่วยๆ พุ้นนะ นี่ ตัวคอตัวหยังเขาก็เคี่ยนซอยกัน ยองน้ำยานางก็บ่หลายดอกค่ะ ซุปน่ะ เอายองแข็งๆ โอ้ ด้วยความเป็นห่วงเด้อพี่น้องเด้อ ฤดูนี่นะ พยายามออกแดดกับพยายามเข้าฮ่มหลายๆ ดื่มน้ำหลายๆ ค่ะ สาวเสริมขี่รถไปในบ้านไปซื้อของน่ะ โอ้ ใหม่เนาะบ่ำเนาะ
แดดเป็นแดด
ทางถนนน่ะพี่น้อง แบบขนาดยังบ่บ่ายยังบ่เที่ยงเลย อันอายยังก็วุ่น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 อายถนนน่ะ เสียงหยัง
นก
โอ้ย บ่มีเสียงอันนั้นว่าบ่ำ นกอีตุ่ม นก
บ่ นกตะลุมจัง
บ่
นกตัวนี่นกกันไก่นาตัวนี้
นี่หน่อไม้ไผ่ป่าเนี่ยผสมกันไปนำเลย
เนี่ยนกไก่นา
ซุมนี่จืดแล้วกะสิ เดี๋ยวซุมนั้นอ่อนก็ดอกนะ เขาจะเอาไปอุ่น อุ่นแล้วค่อยมาซ่อมเนาะ แล้วสิไปขายน่ะ ให้มันจืดตื้มกัน
เคี่ยนหนี
เคี่ยนดีๆ เพราะว่าหน่อไม้ปีนี้เฮาก็หมดละ หน่อไม้อันหมายถึงหน่อไม้อันหยังก็ถนอมเขาน่ะ ทางอื่นเพิ่นเลี้ยงได้เนาะ ซื้อกอไผ่มาปลูกกันนะ น้องสิไปขายดอก แต่ว่ามันสิจืดบ่บ่รู้ คิดอยากอยู่ดิเนี่ย ปอกไปก็คิดอยากอยู่ ว้าย
เพิ่นอยากปะ
ปอกดีๆ แล้วเราก็ไปเคี่ยน เคี่ยนกับแนวเคี่ยนนี่ค่ะ ขูดขูดขูดแบบนี้แหละ งามๆ บัดนั้นเราค่อยไปเบิ่งตอนพุ้นละ ไปขายพุ้นละ ไปขายเราค่อยไปเบิ่งซุปสูตรใด เอาแต่ว่าเว้าก็เว้าได้สักสิอัน ไปเลาะแบบเนี่ยก็แบบเพราะว่า คือตะกี้นะ เราเอาไปซุปขายไป
ไปซุปขายเอา
กี้บักพริกไปนำ ให้มาบักพริกผงก็ใส่บักพริกผง
เลาะไปเรื่อยๆ ไปยามมื้อนี้บ่ได้
ไปยามนี้บ่ได้ดอกเนี่ย นั่งอยู่ละๆ ก็ยังออกจากพัดลมบ่ได้เลย
ซีนตะเวนตกดินแน่เข้าไป ท่านบ่ไหว
พอดีละ เอาบักม่วงป่าข่อยไปขายนำแน่ ไปดองไว้รอบนี้แซ่บอยู่เด้ ก็โดนละ แซ่บนี่ แกงแล้วได้มือนั่นก็แกงละ มา แต่ชุดนั้นมาเคี่ยนก็สิได้หลายอยู่ เพราะว่าหน่อเพิ่นใหญ่เนาะ
แม่น
ต้มละค่ะ ต้มพออ่อนๆ ต้มพออันหยังก็ ต้มพออ่อนๆ แล้วเราไปอุ่นใหม่ นี่ก็เคี่ยนได้อยู่ดิเนี่ย หน่อใหญ่หลายเราก็บ่ต้องเอา หน่อไผ่ป่า
คือบ่เปลี่ยนดวงนะ
นี่ก็บ่เข้า เบิ่ง ลองดวงใหม่ข่อยดูเอามาน่ะ โอ้ พี่ โอ้ อ่อนดีนี่ หน่อนี่นะ หน่อยากๆ นี่เนาะ บำเนาะ
แม่น
ตรงกลางหั่นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ จนอ่อนมืออวยสวยค่ะ พุ้นน่ะ
นี่ไว้ขาย
อันนี้ไว้ขายเนาะ นางดินนะ เด้ หน่อหนึ่ง เขาก็ไปซุบซุมนั่นตืม นี่ หน่อใหญ่หลายเขาก็บ่เอามาเคี่ยน เพราะว่ามันอันนั้น มันสิได้อันตืมกัน หมดแล้วล่ะ สิไปล้างแล้วค่อยสิเคี่ยน ซุมนี้สิซ่อม ซ่อมดีๆ ซ่อมดีๆ ค่อยเอาไปขาย ได้จักถุงตื้มกันเนี่ยค่ะ อยู่กับหน่อไม้ ครอบครัวนี่ก็อยู่กับหน่อไม้เนาะค่ะ บ่แปลกที่จะถ่ายคลิปหน่อไม้ เพราะว่าส่วนหลายก็มีกอนี่แหละ กอค้ำกอคูณสาวเฉิ่มนี่ แล้วเฮาก็ไปหามาเติมแน่เนาะ ถ้าเฮามีเหลือเครื่องคือเพิ่นเนี่ย นำต่อฟังสวยมันจะเหลือกอละ กอละไปนี่ ทางบ้านนาพุ้นน่ะ โอ้ คือสิหลาย ลาวก็สวนอยู่ ลาวก็สวนว่าหยังก็
เอาเฮือ
หาเฮือน่ะไป หาเฮือไปเอาหน่อไม้เป็นกอเป็นกอไปน่ะ
เรายังสวน
จืดดีแล้วเนี่ย คันขาวๆ จังซี้ อ่อนกระดอกกระเดือ อ่อนอ้วยสวยอยู่ นี่ หมดแล้วไปบัง สิไปนั่งเคี่ยนอยู่พัดลมพุ้นดอก ฮ้อน แต่ว่าอยู่นี่เย็นดีอยู่เนี่ย ฮ่มบ้านเฮาเนี่ยค่ะ ก็ยังว่าเป็นจั่งบุญ ผู้ลางคนเพิ่นก็สิเบื่อกอไผ่อันนี้ เพราะว่าหยัง มันใบหลายเกินนะ อีหลีเด้ แต่ว่าสาวเฉิ่มมักว่ามันเย็นดี เบิ่งหลุมตรงนี้นะเนี่ย จนเต็มละ ใบเพิ่นน่ะ ใบเพิ่นจนเต็มแล้วเนาะค่ะ เอาละเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้สาวเฉิ่มหมดบ่เป็นคักอีหลี มามื้อใดก็ได้มื้อนั้นอยู่พี่น้องค่ะ ก็สิได้ตัดให้พี่น้องได้รับชมกะเฮิงหน่อไม้เฮาไปหามา หน่อไม้ป่า หน่อไม้กะสะเนาะค่ะ ก็สิเอาเฮ็ดเมนูแซ่บๆ ไปขายมื้อเนี่ยค่ะ ลองเบิ่ง แล้วก็แดดอ่อนเฮาค่อยไปขายนำกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่ สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ